ข้าวยาง เอ๊ะนานแล้วนะเนี่ย ผมว่านานแล้วนานแล้วพอก่อน โอเคเดี๋ยว เช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็บอกว่า ห่างเหินกันนะช่วงนี้เขาบอกอย่างนี้ โอเคโอเคขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับวันนี้จะเจอกับชุดนักเรียนนะครับ เดี๋ยวนะเอาแชร์ไปไหนเนี่ย ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ผมเอ่อคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเนาะก็ นะ ระมัดอ่าเขาเรียกอะไรนะรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับช่วงนี้ติดโควิดกันเยอะมากเหลือเกินนะครับ ผมเพิ่งหายมาติดเหมือนกันแต่เพิ่งหายเหมือนเพิ่งหายเพิ่งหาย อืมจริงๆเพิ่งหาย หายแบบหน้าตาสดใสด้วยนะเรื่องของเรื่องไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ อ่ะมีอะไรสอบถามกันมาทางไลฟ์สดในวันนี้นะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับเสียงชัด เสียงแจ๋วเรียบร้อย อ่าโอเค อ่ะชุดนักเรียนช่วงนี้เราลงใหญ่มากที่บริเวณโปรโมชั่นกันตรงนี้มีชุดนักเรียนมีรองเท้านักเรียนลูกเสือเนตรนารีมีหมดเลยคุณลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับก็ก่อนเริ่มรายการในช่วงแรกแนะนำใบปลิวก่อนนะครับช่วงนี้ใบปลิวของห้าง Taweekit Supercenter นะครับโอ้โห คือตัวหนังสือกลับตัวหนังสือกลับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมหันหันหน้าจอก็ได้ตัวหนังสือจะได้ไม่กลับก็ชุดนักเรียนอะไรนะใบปลิวช่วงนี้รายการ ลดกระหน่ำต้อนรับเปิดเทอมนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับนะลดกระหน่ำต้อนรับเปิดเทอมกับใบปลิวช่วงนี้ก็ใบปลิวดาวน์โหลดในเฟซบุ๊กของทวีกิจได้เลยนะครับนะลงไว้ให้อยู่แล้วก็ ที่แผนกถ้าใครที่มาที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับที่แผนกประชาสัมพันธ์นะฮะแล้วก็แผนกบริการสองแผนกแคชเชียร์ทั้งหมดก็จะมีใบปลิวเอาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับใบปลิวสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะใบปลิวเป็นลักษณะใบปลิวอย่างนี้นะครับ ปึ๊บผมหาหน้าจอนิดหนึ่งเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ลดกระหน่ำต้อนรับเปิดเทอมนะครับอันนี้คือรายการของแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่หน้าแรกนะครับแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับส่วนแผนก แบรนด์เนมทั้งหลายอยู่รายการด้านหลังนะครับโดยเฉพาะ Aero Grand Sale เนี่ยลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมี ช่วงเวลาหนึ่งจะไปไลฟ์สด Aero นะครับ Aero นี่จัดรายการที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนประตูสามนะครับ Aero แอร์ Grand Sale นะครับ สินค้าราคาถูกมากมายเดี๋ยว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 จัดคิวไลฟ์สดที่ Aero ให้นะครับแล้วก็มีสกอร์นะฮะสกอร์สกอร์อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสกอร์จะมีรายการไลฟ์สดให้อยู่นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากซื้อสกอร์ในราคาเท่าไหร่นะ แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสอง แล้วก็ เก้าสองเจ็ด แปดเจ็ดสอง กับ เก้าสองเจ็ด ลด สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับสกอร์นะครับแล้วก็ นิยมยีนเดี๋ยวจะจัดคิวให้นิยมยีนนะครับอาจจะช่วงบ่ายๆนิดนึงนิยมยีนเนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับกับสินค้าราคาพิเศษของนิยมยีนเลยนะครับราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนิยมยีนคุณลูกค้าก็ถูกมากมายจริงๆนะครับนะผมว่าจะถ่ายวิดีโอแล้วก็ลงใน YouTube ของทวีกิจก่อนแต่ว่าเราติดตามในไลฟ์สดเลยดีกว่ามีเสียงดังฟังชัดด้วยนะครับเดี๋ยวจากนี้จะไปสกอร์นะคุณลูกค้านะหลังจากที่เราไลฟ์สดชุดนักเรียนเสร็จแล้วเนี่ยจะไปสกอร์นะฮะตอนบ่ายก็จะเจอโปรโมชั่นของนิยมยีนนะครับนิยมยีนวันนี้นะครับนี่ชุดนักเรียนอยู่ตรงนี้ ชุดนักเรียนนะครับชุดนักเรียนก็เริ่มรายการมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมาแล้วแล้วก็ไปสิ้นสุดรายการวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็เรียนเชิญเลยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซื้อได้ไหมซื้อได้ซื้อได้คุณลูกค้าซื้อได้นะครับกับชุดนักเรียนคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะชุดนักเรียนก็ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้คุณลูกค้าวันที่ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าของรัฐบาลเขาให้คุณลูกค้า ที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกี่บาทกี่บาท อาจจะสองร้อยอ่าสามร้อยถึงสองร้อยถึงสามร้อยบาทเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูทีหนึ่งแต่ว่าผู้สูงอายุตอนนี้ที่หกสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็ให้เพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะฮะตอนนี้นะตอนนี้ตอนนี้แล้วก็ต่อไปก็เดือนละหนึ่งร้อยบาทเห็นว่างั้นนะครับนะเห็นว่า ผู้สูงอายุก็มาใช้จ่ายเยอะพอสมควรแล้วนะครับอ่ะชุดนักเรียนเลยคุณลูกค้ามาตามผมมาเลยนะฮะชุดนักเรียนของ Taweekit Supercenter นะครับอยู่ตรงโปรโมชั่นตรงนี้กับชุดนักเรียนที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับกับสินค้าลดราคาพิเศษเดี๋ยวหาแมสก่อนนะช่วงนี้ถึงจะติดโควิดมาแล้วแต่เราก็ยังรักษาตัวเองอยู่นะครับ <laughs> นะนะน้องรักษาตัวเองคุณลูกค้ารักษาตัวเองดีๆนะคุณลูกค้านะติดก็อยากติดไหมก็ไม่อยากติดหรอกแต่ว่าเราทำงานแบบนี้เนาะก็ไม่แน่นะนะโอเคอ่ะฝั่งนู้นคือประชาสัมพันธ์นะครับเดินตรงมาผ่านร้านทองเกษมเยาวราชผ่านร้านบอดี้โกรฟจะเจอชุดนักเรียนอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณชุดนักเรียนก็กว้างกว้างนะครับมีทั้งชุดนักเรียนชุดลูกเสือเนตรนารีนะฮะดีดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับนะลด อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันคุณลูกค้าอันนี้นี่นะฮะนี่นะชุดนักเรียน ชุดลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดนะครับแล้วก็ชุดนักเรียนประถมมัธยมนะฮะมัธยมต้นมัธยมปลายเราก็ลดราคาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็มีชุดนักเรียนตราช้างอ่านี่ป้ายเบลอเบล่าเลยโอ้โหผม เอาถึงป้ายด้วยไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะอ่าชุดนักเรียนตราสมอตราช้างตราใบโพชุดอนุบาลนะครับก็มีหลากหลายชนิดให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับถ้าเป็นแดงๆเนี่ยชุดอนุบาลแน่นอนเลย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับชุดนักเรียนที่ห้าง Taweekit Supercenter ช่วงนี้กับการจัดรายการลดราคาพิเศษกันอยู่นะครับนี่นะฮะใส่ถุงอย่างดีคุณลูกค้าเห็นไหมมีถุงมีอะไรแพ็คใส่อย่างดีเลยให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาอันนี้ตราช้างนะครับตราช้างตราสมอจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคุณลูกค้า ฝั่งนี้จะเป็นตราช้างกับตราใบโพนะครับตราช้างตราใบโพต้องการใส่ไหนเบอร์อะไรและโรงเรียนอะไรใส่แบบไหนสอบถามกันได้คุณลูกค้าสอบถามกันได้หรือคุณลูกค้าจะมาที่ห้าง Taweekit Supercenter เลยก็ได้นะครับก็ได้ก็ได้เลยได้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่ เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้คือใส่ถุงเอาไว้ไม่ให้เก่านะคุณลูกค้านะเออเวลาคุณลูกค้ามาซื้อแล้วก็ แกะถุงให้คุณลูกค้าได้ลองลองได้คุณลูกค้าลองได้กับชุดนักเรียนที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับนะก็มีมีรองเท้าสกอร์ไหมคะมีจ้ามีจ้ารองเท้าสกอร์อยู่ฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวสักครู่จะพาไปดูนะครับ รองเท้าสกอร์ตอนนี้ลดเหลือเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทคุณลูกค้าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับนะมาชุดนักเรียนแป๊บหนึ่งก่อน รองเท้าสกอร์อ่ะอ่ะไปก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวคุณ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 จี๊ดอ่าเดี๋ยวเขาจะมีธุระไปทางอื่นเนาะ <laughs> รองเท้าสกอร์อยู่ตรงนี้นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทคุณลูกค้าที่สอบถามกันมาแบบนี้แบบนี้คุณจี๊ดแบบนี้นะจ๊ะแบบนี้นะจี๊ดฟีเวอร์นะฮะแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะฮะเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทแล้วก็ถ้าเป็นแบบ อย่างนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับรองเท้าสกอร์นะฮะรองเท้าสกอร์ อันนี้ถ้าแปดอ่าเก้าร้อยเจ็ดสิบ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คุณลูกค้านะครับ นี่นะครับนะมีมีมีขายมีขายอยู่ใกล้ๆกับชุดนักเรียนนะฮะคุณลูกค้าอยู่ใกล้กับชุดนักเรียนใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะครับนะนี่รองเท้าสกอร์ผ่านไปนะครับคุณจิ๊ดอ่ะมาที่นักเรียนกันต่อนะครับอ่านอกจากจะมีชุดนักเรียนแล้วก็จะมีรองเท้านักเรียนนะครับมีนันยาง นันยางนันยางนันยางก็ราคาที่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนันยางเป็นอย่างนี้นะครับนันยางมา นี่นันยาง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 และนันยางเบเกอร์ก็มีคุณลูกค้านอกจากจะมีนันยางมีเบเกอร์ นะ อะไรอีกนะ <laughs> อ่านันยางเบเกอร์เชปปี้เห็นไหมนันยางก็มีสีน้ำตาลสีดำสีขาวมีหมดเลย เชปปี้ อ่านว่าเชปปี้ใช่ไหม นั่นกำลังคิดอยู่อ่านว่าเชปปี้นะแล้วก็ป๊อปทีนเห็นไหมคุณลูกค้ามีให้คุณน้องคุณหนูได้เลือกซื้อเลือกหากันมากมายเลยนะฮะอ่านแบบรุ่นเขาเรียกอะไรนะเป็นลายโพนี่ก็มีนะโพนี่เออ น้องหนูรู้จักนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยเบอร์เอิญคลุกคลีกับน้องๆหนูๆบ่อยๆก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ลายโพนี่ลายโพนี่แล้วก็ ลายแบบนี้ นี่เขาเรียกลายอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ดาบพิฆาตอสูรเหรอ เอาคุณลูกค้าจริงๆนะดาบพิฆาตอสูรจริงๆนะฮะนี่ราคาถูกนะฮะราคาถูกเชปปี้เหมือนกันนะครับก็มีหลายแบบมีมีเขาจะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ มีเบอร์ข้างกล่องให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับอ่าเชปปี้แล้วก็ พี เอส Junior นี่ พี เอส Junior นะครับมีขายอยู่นะครับแล้วก็แคชช่าแคชช่าก็มีขายคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนี่แคชช่าแคชช่านะครับรองเท้าเบรกเกอร์นะฮะช่วงนี้นี่รองเท้านักเรียนนะครับนะ ก็จำหน่ายที่บริเวณโปรโมชั่นโปรโมชั่นสองห้าง Taweekit Supercenter นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดนักเรียนตราสมอนะคุณลูกค้าแต่ซื้อนี่เห็นไหม คือคุณลูกค้ามาแบบไม่ต้องเลือกซื้อเลือกหายากเลยนะเขามีเป็นช่องเป็นช่องให้คุณลูกค้าเลยนะครับต้องการเบอร์อะไรไซส์อะไรสอบถามกันได้แล้วก็สามารถลองได้ไหมลองได้คุณลูกค้าลองได้นี่เห็นไหม นะชุดนักเรียน นี่ชุดนักเรียนตราสมอนะฮะทั้งมัธยมต้นมัธยมปลาย แล้วก็มต้นมต้นมปลายประถมต้นประถมปลายได้เลยแล้วก็มีรองอ่าไม่ใช่รองเท้าเขาเรียกอะไรนะกระเป๋าโอ้สมองนี่นะ <laughs> กระเป๋านักเรียนน้องหนูๆนะบางโรงเรียนก็ไม่ได้ยึดติดกับกับอะไรมากมายก็กระเป๋านักเรียนอย่างนี้ขายอ่าเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับแบบนี้นะฮะ นี่กระเป๋านักเรียนแล้วก็เข็มขัด เข็มขัดทั้งหลายเยอะแยะมากมาย หมวกลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดหมวกผู้บำเพ็ญประโยชน์เครื่องหมายต่างๆนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter แล้วก็มีโบผ้าพันคอถุงเท้าโอ้โห นี่ไง นี่ไงนะครับอ่าที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับนี่นะครับนี่ โอ้โห ผ้าพันคอมีทุกอย่างให้เลือกนะครับกระเป๋าก็มีหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาน้องๆหนูๆก็ ติดตามไลฟ์สดนี้แล้วก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับชุดนักเรียนที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับนอกจากจะมีชุดนักเรียนที่สวย น่ารักน่ารักกระเป๋าแบบดีๆแล้วก็ ฝั่งนี้โกซิตี้ก็มีรองเท้านักเรียนขายนะ อยู่ข้างๆกันคุณลูกค้าอยู่ข้างๆกัน นี่นี่โกซิตี้โกซิตี้นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท <coughs> รองเท้านักเรียน นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทของโกซิตี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเห็นไหมเดี๋ยวผมยังไม่ได้ลงโฆษณาใน Facebook ของทวีกิจเลยแต่ไลฟ์สดก่อนละคุณลูกค้าไลฟ์สดก่อนนั่น เนี่ยรองเท้านักเรียนก็ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับ น่าจะมามีครบไซส์ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะฮะเดี๋ยวดูให้ ของโกซิตี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองคุณลูกค้าสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยนะครับสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะก็ที่ห้าง Taweekit Supercenter กับชุดนักเรียนแล้วก็รองเท้านักเรียนราคาถูกถูกคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับอยู่กับท่านถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับคุณลูกค้าสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับกับชุดนักเรียนนะฮะกับรองเท้านักเรียนด้วยชุดนักเรียนราคาถูกรองเท้านักเรียน ก็ราคาถูกเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็น นันยางก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนันยางนะฮะแล้วก็ แคชช่าสามร้อยสิบเก้าบาทนะฮะ พี เอส Junior สามร้อยสิบเก้าบาทนะครับที่ถูกที่สุดก็จะเป็นของของผ้าใบผ้าใบเชปปี้ผ้าใบเชปปี้ประมาณตามราคาป้ายที่เขาบอกไว้นะฮะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทราคาถูกจริงๆนะครับก็เรียนเชิญเลยนะคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะจับจ่ายใช้สอย ชุดนักเรียนตอนนี้จะใกล้จะเปิดเทอมแล้วบางโรงเรียนก็เปิดเทอมวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับบางโรงเรียนก็ สิบหก พฤษภาคม อย่างมหาลัยก็อาจจะไปเดือนมิถุนายนนะครับนะก็เรียนเชิญเลยตรงนี้บริเวณนี้กับชุดนักเรียนของ Taweekit Supercenter นะครับคุณลูกค้ามีอะไรสอบถามกันได้ทาง inbox ของ Taweekit Supercenter นะครับนะโอเคนะฮะชุดนักเรียนวันนี้ผ่านไปคุณลูกค้ามีอะไรสอบถามก็ inbox มาได้เลยหรือใต้โพสต์ของไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยสอบถามกันได้กับชุดนักเรียนว่ามี ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แบรนด์นั้นแบรนด์นี้แล้วก็รองเท้ามีเบอร์นั้นเบอร์นี้สอบถามกันได้นะครับราคาเท่าไหร่ก็สอบถามกันได้เดี๋ยวให้น้องๆที่ขายชุดนักเรียนตรงนี้ คอยตอบให้คุณลูกค้าอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ไลฟ์สดของ Taweekit Supercenter รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้นะครับขอบคุณครับ